มาแล้วพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน นับถอยหลังได้เลย อีก 2 วันรับมือพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ พายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บ ซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุด 3 ฉบับแล้วนะครับ ลงวันที่ 10 มีนาคม 2566 ซึ่งเตือนในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ดังนั้นในช่วงแรกจะมีทั้งฝน ทั้งลม ทั้งพายุลูกเห็บเข้ามา แต่จะมีเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ จะเน้นภาคเหนือเป็นหลัก ส่วนภาคอีสานจะมีได้บางพื้นที่อีสานทางตอนบน ภาคกลางภาคตะวันออกมีตกได้บางพื้นที่นะคะฝน แต่จะเน้นลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นส่วนมาก พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ฝน เทียบกับโมเดล ecmwfwindy.com กันนะครับ 12 มีนาคม 2566 จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก เลย กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และอ่างทอง ส่วน 13 มีนาคม 2566 จะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ กาญจนบุรี ราชบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และสุราษฎร์ธานี ส่วน 14 มีนาคม 2566 มีฝนบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ น่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บที่จะเข้ามาในบางพื้นที่ 12-14 มีนาคม 2566 และหลังจากนั้นจะมีลมกระโชกแรงเข้ามา รวมถึงในด้านของการพัดนำบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นให้ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นเข้ามาตั้งแต่ 13 จนถึง 14 มีนาคม 2566 ขอให้เตรียมรับมือนะครับ โดยเฉพาะในด้านของเกษตรกร ต้องเฝ้าระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร หาไม้ค้ำยัน และหาเชือกผูกรัดกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ พืชผลทางการเกษตร เพื่อป้องกันพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน 10-11 มีนาคม 2566 พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา และสูงสุด 33-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝน 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นสุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 30-35 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของคำเตือน คำแนะนำ การเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อลดความเสี่ยง อันตรายจากอากาศแปรปรวน ในช่วงฤดูหนาวต่อเนื่องฤดูร้อน หลายพื้นที่มักได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน และก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ขอให้หมั่นติดตามพยากรณ์อากาศ หากมีประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน ให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ป้องกันความเสียหายจากพายุโดยตรวจสอบประตู หน้าต่าง และหลังคาบ้านให้แข็งแรง ตัดกิ่งไม้และโค่นต้นไม้ที่เสี่ยงต่อการหักหรือการโค่นล้ม รวมถึงจัดเก็บสิ่งของที่ปลิวไปกับลมได้ไว้ในที่มิดชิด หลบพายุลมแรงในอาคารหรือบ้านเรือนที่มั่นคงแข็งแรง เลี่ยงการอยู่บริเวณที่เสี่ยงต่อการแตกหัก อาทิประตูหรือหน้าต่างที่เป็นกระจก ดูแลพืชผลทางการเกษตร โดยจัดทำที่ค้ำยันต้นไม้ หรือกิ่งกำบัง ปกคลุมพืชผลทางการเกษตรเอาไว้ รวมถึงหากเกิดเหตุการณ์ ขอให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง โดยเฉพาะเสาไฟฟ้า ป้ายโฆษณา รวมถึงเสาสัญญาณโทรศัพท์ ป้องกันอันตรายจากการถูกฟ้าผ่า โดยงดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า และโทรศัพท์มือถือ รวมถึงไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง และใต้ต้นไม้ใหญ่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ